ำตา ตัวฉันมุ่งหน้า ด้วยใจใฝ่ฝัน จากเล็กจนใหญ่ ได้แสงตะวัน ส่องให้ใจมั่น และมีศรัทธา ยามยุคใหม่สิวิไลพัฒนา รวดเร็วเดินหน้าช่างตื่นตาตื่นใจ เปลี่ยนแปลงไม่หยุดผุดโอกาสมากมาย เปิดทางหลากหลายจะเป็นใครก็ไม่กีดกัน สยามยุคใหม่สิวิไลพัฒนา รวดเร็วเดินหน้าฉันตื่นตาตื่นใจ เปลี่ยนแปลงไม่หยุดผุดโอกาสมากมาย เปิดทางหลากหลายจะเป็นใครก็ไม่กีดกัน ต่างชนชั้นก็ไม่เป็นไร การศึกษาพาเรามั่นใจ
ได้ร่ำเรียนไม่ว่าหญิงชาย
สุขสบายได้อยู่ร่มเย็น
ฉันตื่นตาตื่นใจ สตรีสามารถได้โอกาสก้าวไกลด้วยงานหลากหลายหมดสมัยเป็นนางคนครัว ต่างชนชั้นก็ไม่เป็นไร การศึกษาพาเรามั่นใจ ได้ร่ำเรียนไม่ว่าหญิงชาย ช่างสุขใจในแผ่นดินนี้ ได้ร่ำเรียนไม่ว่าหญิงชาย ช่างสุขใจในแผ่นดินนี้ เฮ้ยคุณหนูอย่าวิ่งค่ะ วิ่งมาแล้วจ้า
ใช่ แกเห็นหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้แล้วหรือยัง
ยังทำไมหรือ
หน้าฉันตื่นตาตื่นใจ ผู้หญิงนั้นอาจได้โอกาสก้าวไกล แต่ออกเรือนไปจะอย่างไรต้องเข้าครัว สตรีสามารถได้โอกาสก้าวไกลด้วยงานหลากหลายหมดสมัยเป็นนางคนครัว พึ่งพาตัวไม่ต้องพึ่งใคร กา ศึกษาพาเรามั่นใจ ได้ร่ำเรียนไม่ว่าหญิงชาย ช่างสุขใจในแผ่นดินนี้ เมื่อไรพวกเราชื่นบาน เป็นสตรีไม่มีวุ่นวายอย่างเรื่องงานก็สบายง่ายได้เพลิดเพลินเร้าใจท้าทายจนได้ไม่มาบังคับไม่ต้องจบจริงจบชัย ต้อง งามงาม ออกมาปรามริ้วต้องงามงาม อกรำเทียนปิดฟ้า ให้ไว อกรำเทียนปิดฟ้า ให้ไว ทุกรายละเอียดต้องเอาใจใส่หวังเพียงขอให้บ้านเราชื่นบาน คุณสตรีท่องจำไว้ให้ขึ้นใจทุกๆหัวข้อขอแค่ทำตามอย่าให้เครื่อง มีห้าเรื่องต้องทำ ง่ายๆ ข้อหนึ่งคือต้องงามพริ้งหญิงต้องงามหอมสวยสะอาดต้องผุดผาดตลอดร่างกาย มือเท้าคอไหล่หลัง ต้องงาม ส่วนข้อสองงามจริตหน้าไกลชิดและต้องไว้ท่ากิริยาเรียบร้อยนุ่มนวลยวนยั่วแย้มยิ้มให้พางามแท้หัวใจ ระรัว ข้อสามงามจากข้างในฝึกฝนใจไม่ให้มองมัวต้องรู้ตัวใฝ่ทำความดีเลือกทางชีวิตให้งามด้วยศีลและธรรม จ้า สี่ต้องงามด้วยฝีมือให้เรื่องลือบอกกันทั้งเมืองเรื่องบ้านเรือนสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่รสชาติอาหารเลิศล้ำดูดี น่ากิน สุดท้ายคือข้อสำคัญห้านั้นเราต้องทำให้ได้อาจรู้ทันมั่นใจเกินไปหญิงเราแสนงามแสนดีเท่าใดเงียบไว้ และงาม
เนี่ยถอนหายใจแรงๆอย่างนั้น ไม่งามนะเจ้าคะ เราต้องถอนหายใจเบาๆแบบนี้เจ้าค่ะ เบาไหม
โอ้ย
ผิดไม่เบาหนังสือพิมพ์มาหมดแผงเลยค่ะคุณหนู
ไม่เบาเลย
นี่ต้องไปถึงท่าช้างนู่น
โอ้ยนายถินข้อ2
งามจริต ฉบับนี้ใช่ไหมคะที่เขาลงเรื่องของคุณหนูอะค่ะ
นี่อย่างไรล่ะพี่ผิน นี่นามปากกาฉันนิรนาม
สมน้ำหน้าหลวงชัยอยากไปแย่งหนังสือพิมพ์ของคุณหนูเลยโดนนิรนามตอบกลับหน้าหงายเลย
ไม่ใช่พี่ผิน นี่เขาเรียกกันว่าการเถียงกันอย่างปัญญาชนต่างหากล่ะ อีตาหน้าต้องควันออกหูแน่ๆเลย
อ่านสิอย่าเพิ่งมายุ่ง ก็บอกว่าอย่าไว้
เอาอีกแล้วเหรอลูก แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ชาย
ผู้ชาย แต่มันควรจะเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะเจ้าคะ
เรื่องการบ้านการเรือนต่างหากที่ควรจะเป็นเรื่องของผู้หญิง
แต่ลูกอยากเป็นมากกว่าผู้หญิงทั่วไป
ลูกของแม่เนี่ยเป็นมากกว่าผู้หญิงทั่วไปอยู่แล้ว ลูกน่ะเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อม
ใช่ไหม ข้อหนึ่งคือลูกงามพริ้งลูกเบื่อจริงต้องสวยสะอาดต้องผุดผาดตลอดร่างกาย เพียงเพื่อให้ผู้ชายต้องการ
ส่วนข้อสองงามจริตน่าใกล้ชิดลูกมีคุณค่า
กิริยาเรียบร้อยนุ่มนวลยวนยั่วเพื่อให้ผู้ชายดูตัวแสนปวดหัวจริง
ข้อสามงามจากข้างในแม่มั่นใจลูกงามได้จริง
จะหญิงชายต้องเป็นคนดีเลือกทางชีวิตให้งามด้วยศีลและธรรม
สี่ต้องงามด้วยฝีมือ
ที่เรื่องลือบอกกันทั้งเมืองเรื่องผลงานบทความที่เขียนน่าอ่านไม่ใช่อาหารเลิศล้ำดูดี น่ากิน
สุดท้ายคือแม่หวังใจ
หานั้นคงไม่ต้องหวังใจลูกคิดเป็นรู้ทันมั่นใจหญิงเราต้องตามต้องงามเพื่อชายไม่คิดอยากงาม
โอ้ย ลูกรัก แม่รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นคนฉลาด แต่ความฉลา ที่แท้จริงคือการแกล้งโง่ให้เป็นนะลูก เอาเถอะเอาเถอะพูดไปวันนี้เนี่ยลูกก็จะยังไม่เข้าใจหรอก เอาไว้ ออกเรือนไปเมื่อไหร่ ลูกก็จะเข้าใจแม่เอง
คุณหญิง นี่บอกลูกแล้วหรือยัง
บอกเรื่องอะไรกันจ๊ะเจ้าคะเจ้าพ่อ
ก็ข่าวดีของลูกอะสิจ๊ะ
ลูกสาวพ่อกำลังจะได้แต่งงาน
ออกอีกตั้งแต่
กำลังจะทรงมีรัชทายาทถ้าเองอยากจะเอาอย่างท่าน เองก็ต้องรีบแต่งเมีย
แต่ว่าฉัน
ไม่ปฏิเสธ
ฉันไม่แต่งพ่อ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ชัยกลับบ้านมาเหนื่อยๆไปลูบเนื้อลูบตัวให้สบายใจก่อนนะลูกนะ ไปเข้าบ้านไปก่อน
L'honneur, l'honneur à moi, my soul to God, my arm to the king, my heart to the lady. The honor, honor to me. The honor, honor to me.
คุณหลวงร้องเพลงเพราะเพราะนะคะ สนใจจะรับเชิญไปร้องเพลงในงานแสดงคุณตาอีฉันไหมคะ
เชิญทางนี้เลย
เมื่อสักครู่เพราะ อ๋อ อย่างนี้ก็เหมือนกับละครนอกเลยสิคะ ที่ผู้ชายอะเล่นทั้งตัวพระแล้วก็ตัวนาง แต่คุณหนูว่าไหม ว่าตานางเอกนั่นน่ะหน้าคุ้นๆอยู่นะ
พี่ถินไอ้ตานั่นไง
ดีมาก <laughs> เอา เป็นอะไรไปหลัง คู่พระคู่นางบัสานิโยกับนางปอเชียที่รักใคร่กันดูดดื่มเมื่อสักครู่นี้หายไปไหนซะแล้ว
ใต้เท้าขอรับ กระผมต้องรับบทนางปอเชียจริงๆหรือขอรับ ใต้เท้าเคยบอกกับผมว่าเป็นเพียงแค่การซ้อมแทนชั่วคราวเท่านั้นจนกว่าจะสามารถหานักแสดงหญิงที่เหมาะสมแทนได้
เอาแม่ประยงมานี่สิมา นี่แม่ประยง บุตรสาวของท่านเจ้าคุณปรีชาราชกิจ ฉันได้ขอให้แม่ประยงมารับบทของนางปอเชียแทนแล้วล่ะ ส่วนเธอก็ไปรับบทของอันโตนิโยเพื่อนรักของบัสสานิโยแทนก็แล้วกัน <laughs> แม่ประยง นี่คือหลวงชัยพิเทศ และนั่นร้อยเอกหลวงเทิดบดินทร รู้จักกันไว้ซะสิ
หน้าที่ของสื่อมวลชนคือการแจกแจงความจริงให้กับประชาชนได้รับรู้นี่ครับคุณหลวงนี่ยอดจริงๆเลย
ผมละชอบใจเล่มรับคุณหลวงที่คุณหลวงเขียนว่า คนไทยทั้งๆที่เป็นแบงค์ไทยแท้ๆแต่เวลาฝรั่งกู้เงินจะไม่เสียค่านายหน้าจริงไหม
เดี๋ยวนี้เราก็มีทางเลือกแล้วนี่ไม่ต้องยอมเสียค่านายหน้าเหมือนแต่ก่อนแล้ว
จริง
ทั้งที่เป็นโครงการพระราชดำริแท้ๆ แต่กลับเอามาเขียนอวดอ้างประหนึ่งว่าเป็นผลงานของตัวเอง
ผมเขียนให้ชาวบ้านเข้าใจ อย่างที่อังกฤษราษฎรเขาก็เอามาฝากที่ Saving Bank กัน
โครงการย่อมดีอยู่แล้วครับ เสียก็แต่ตรงข้าราชการที่ดูแล ไม่รู้ว่าจะไว้ใจได้สักแค่ไหน
คุณหลวงเห็นด้วยกับบทวิพากษ์วิจารณ์ของนิรนามไม่ใช่เหรอคะ
พี่ว่าจะทั้งหลวงชัยหรือนิรนาม ต่างก็มีใช้หนังสือพิมพ์เล่นคำสงครามนั่นเหมือนกัน ทั้งที่ในฐานะราษฎรแล้ว หน้าที่ของเราคือจงรักภักดี และทำทุกอย่างเพื่อสนองพระบรมราชโองการ
คุณหลวงค่ะเจ้าค่ะ พักรับน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนนะเจ้าค่ะทางนี้เจ้าค่ะ ทางนี้นะคะเจ้าค่ะคุณหลวง น้ำเย็นๆน้ำใจจากกำนัลเลยเจ้าค่ะ
มา